เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า บ้านสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่ครับ พื้นที่ก็กว้างขวางครับพื้นที่กว้างมาก มีรั้วครับอาณาเขตชัดเจนด้วย ปรับภูมิทัศน์ให้เรียบร้อย ครับเหมือนซื้อที่แถมบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ มาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ตัวที่ดินติดถนนคอนกรีตมีรั้วรอบขอบชิด อยู่ใกล้ทะเลด้วยนะครับ ใกล้ชายหาดแม่ลำพึง เดินทางสะดวกสบาย มีบ้านมีอาคารอเนกประสงค์ด้านหลังครับเอาไว้จอดรถก็ได้ เก็บของก็ได้ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ พื้นที่ถมแล้วบรรยากาศดีจะสร้างห้องแถวก็โอเคครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยว อยู่ตำบลตะพงอำเภอเมือง จังหวัดระยองครับ ใกล้ทะเลหาดแม่ลำพึง เข้าซอยมานิดเดียว ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับทำเลสวยเลยทีเดียวครับ ใกล้ทะเล แต่พื้นที่กว้างขวางครับ ราคาเปิดมาที่ สามล้านห้าแสนบาทครับ ฟรีค่าโอน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ รายละเอียดต่างๆ สามารถขอเพิ่มกับเจ้าของได้ รูปภาพน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ